สวัสดีครับ ผมช่อง Takoyaki Channel วันนี้ผมจะมาทำ Guide Shadow Chaser สาย TS นะครับผมอ่าก็เป็นคลาสสิกกันแล้วนะครับ จาก Guide ก่อนหน้านี้จะเป็นแค่ Stalker เนาะเป็นแค่ Guide เบื้องต้น แต่อันนี้จะเป็น Guide เจาะลึก Guide ทุกอย่างแล้วว่าเออคลาสสี่เนี่ยอ่ามันเก่งยังไงจุดเด่นตรงไหน แล้วก็ใช้ skill ยังไงของทำยังไงบ้าง วันนี้เดี๋ยวจะมาสรุปรวบยอดให้หมดเลยสำหรับ Guide ของอาชีพ Shadow Chaser นะครับผม เติมเกม Ragnarok M Classic ผ่าน UID ได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวใช้แค่ UID บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังมีบริการเติมเกม Ragnarok อื่นๆ อีกมากมาย เติมเกมบนเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุดถึง สิบ เดือน มีเกมชั้นนำมากมาย มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งเว็บและ LINE เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop มาเริ่มต้นที่ status กันนะครับผม status เนี่ยสรุปแล้วนะครับจากคลิปที่แล้วผมคิดว่าจะอัพ AGI ดีไหมใช่ไหมแต่สรุปแล้วอัพ AGI มันก็ไม่ work อยู่ดีครับลองลอง attack speed ตันละสุดท้ายแล้วมันก็ตีสลับยิงได้ไม่ smooth อยู่ดีนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็อัพแบบนี้แหละดีที่สุดแล้วครับอัพ DEX ตันนะครับผมแล้วก็ที่เหลือเนี่ยถ้าเราไปตีบอสเก็บเวลเนี่ยก็อัพ INT นะครับผมอัพ INT มาเยอะมันจะได้ประหยัด blue เนาะแต่ถ้าเราจะไป guild war อาจจะอัพ VIT เต็มเลยก็ได้จะได้ถึกๆปั๊มแรงๆอะไรอย่างนี้นะครับก็ status simple แค่นี้ไม่มีอะไรมากนะครับ DEX INT DEX VIT อยู่ที่ว่าจะเน้นอะไร INT กับ VIT นะครับผมแล้วแต่สถานการณ์ ต่อไปจะเป็นที่ skill นะครับผม skill ขั้นหนึ่งเนี่ยก็อัพเน้นหลักๆก็คือจะมี hiding นะครับสำคัญแล้วก็ skill เพิ่มฟรี ตอนที่เราเป็น thief นะเราก็อัพสองอย่างนี้ที่เหลืออัพอะไรก็ได้นะครับอันนี้มันจะอัพสิบห้าไปแล้วตอนแรกนะจะอัพได้แค่สิบก็อัพสิบไปก่อนนะครับผมแล้วพอเราเริ่มมี point ที่มันสามารถอัพเกิน สิบห้า ได้ตอนที่เราเป็น stalker job เกิน สี่สิบ แล้วเนี่ยจะอัพได้เกินนะครับจะทำให้เรามี move speed เพิ่มขึ้น ก็จะทำให้เราวิ่งไวขึ้นนะครับผมอันนี้ก็ควรอัพเต็มจะได้วิ่งไวๆเนาะ ต่อไป skill ที่เป็น Rogue นะครับผม skill ที่เป็น Rogue เนี่ยหลักๆเลยก็คือที่จำเป็นเลยจริงๆ ก็คือจะมี skill ตีไกลนะครับยิ่งไกลยิ่งแรงอันนี้นะครับผม Virtual Eye อันนี้ก็จำเป็นที่จะต้องอัพเพื่อจะได้ตีแรงๆเนาะ ส่วน skill นี้นะครับเราก็อัพมาที่เลเวลห้าก็พอแล้วนะครับผมเป็น skill ที่เอาไว้ก๊อป skill นะครับผมก็จะไปก๊อปที่ตัว ตัวตาตาสีน้ำตาลตาแดงนะครับผมจะได้ skill power touch level ห้านะครับก็จะทำให้เราเนี่ยตีแรงขึ้นเป็น skill ที่ดีที่สุดละนะครับบางทีความจริงแล้วมันจะมี ก๊อปกินยาแอดได้เลเวลแปดแต่ลองแล้วว่า skill นี้แรงกว่า แล้วแถมยัง buff ให้เพื่อนด้วย ถ้าในกรณีที่ปาร์ตี้ไม่มี BS เราก็จะเหมือนเป็นกึ่งกึ่ง BS ให้ได้มี power touch ให้นะครับผม ต่อไปก็จะเป็น skill พวกมุดนะครับมุดอันนี้ก็สำคัญเป็นการมุดแล้ววิ่งไวอะไรมานี้นะเนี่ยมุดแล้วมุดแล้ววิ่งไวนะครับ อ่าก็จะมีประโยชน์ตรงที่ว่าเดี๋ยวตอนขึ้นคลาสสามเนี่ยเดี๋ยวจะได้เห็นว่าเราจะต้องมุดตีมุดตี แล้วก็ตอนกีวงกีวออะไรเงี้ยเราจะได้มีจุดเด่นของอาชีพนี้เพราะว่าอาชีพอื่นเขาก็มุดมุดได้แหละถ้าก็มี smoker แบบอัพ smoky อะไรเงี้ยนะอ่าไอไซกา smoky แต่ว่าอันเนี้ยเราอัพมาเนี่ยเราจะวิ่งไวกว่าคนอื่นเขานะครับแล้วก็เพิ่ม flee เพิ่ม move speed ด้วยนะครับอ่าแล้วก็อัพเบิลเต็มนะครับอัพเบิลเต็มเพื่อให้ skill TS ตอนตอนขึ้น Stalker เนี่ยแรงขึ้นนะครับแล้วก็นี่อัพไปทางผ่านที่เหลือเนี่ยอัพอะไรก็ได้แล้วนะครับผมอย่างอันนี้ผมเป็นสายที่เอามา ฟาร์มมาเก็บเวลเนาะก็เลยมาอัพอันนี้เต็มเพื่อจะได้แบบว่าได้ของเพิ่มขึ้นนิดหน่อย แล้วก็อัพอันนี้เอาไว้ซื้อของอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะตอนเราฟาร์มเราอะไรพวกนี้เราก็ซื้อของบ่อยนะครับ ส่วนเราเป็น Stalker Stalker เราก็อัพหลักๆเลยก็คือ TS เต็มนะครับก็คือพอแล้ว job เกิน สี่สิบ ก็อัพได้ ยี่สิบ ก็อัพไปเลย ยี่สิบ นะครับผมก็เป็นสกิลหลักของเรา แล้วก็สกิลนี้ก็อัพเพื่อเพิ่ม passive ทำให้เราตีแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็สกิลนี้นะครับอัพไว้ฉุกเฉินได้ในกรณีที่เราโดนลุม หรือว่าเราโดน damage เรารู้ว่าเราโดน damage หนักๆเราสามารถกดเพื่อให้เราถึกขึ้นได้นะครับผมแล้วก็ตอนกดแล้วเนี่ยมันจะเหมือนมีสถานะ endure และถึกขึ้นเนี่ยทำให้เราเนี่ยวิ่งออกมาจากดงได้นะเป็นสกิลที่เอาตัวรอดได้นะครับหลักๆก็มีอยู่ สาม สกิลนี้ที่จะเป็นอัพ Stalker แล้วเรา point ที่เหลือเนี่ยก็จะไปกลับไปอัพไอ้พวกนี้ กลับไปอัพ Virtual Eye เต็ม กลับไปอัพสกิลนี้ให้เต็มอะไรอย่างนี้นะครับ point ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็ ตอนไปคลาสสี่อ่ะคลาสสี่เนี่ยจะเพิ่มเติมแล้วนะครับสกิลที่สำคัญเราจะพูดถึงแค่ สาม สกิลที่เหลือมันจะเป็นสกิล PvP นะ อันนี้จะมาพูดถึงสาย TS ที่เน้น PVE เป็นหลัก จริงๆ PVP ก็เล่นได้นะครับ PVE เล่นได้แต่ว่าอันนี้จะเน้นเป็นตัว damage นะครับไม่ได้เป็น SC ป่วนนะครับไม่ได้ Shadow Chaser Shadow Chaser สายป่วน สกิลแรกที่ต้องอัพก็คือสกิลนี้นะครับผมสกิลนี้จะทำให้เราเนี่ยตีแล้วเป้าหมายเนี่ยติด slow ลด hit แล้วก็ ลดคีอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เป็นสกิลที่เอาไว้ป่วนใน guild war ได้นะครับลด move speed ด้วย แต่ว่าหลักๆที่เราจะมาใช้เลยก็คือเรื่องนี้นะครับผมก็คือเรื่องการที่เรามุดแล้วมีโอกาสที่เราจะตีธรรมดาหรือว่ากดสกิล Triangle Shot เนี่ย จะทำให้มีโอกาส แปดสิบ ที่จะไม่ยกเลิก hiding นะครับผมก็คือเหมือนเรามุดมุดตีเลยรัวๆเลยก็เหมือนถ้าเรา PVP นี่คือเหมือน damage มาจากไหนไม่รู้เราก็แบบว่าเออยิงแบบฟรีๆที่เขาไม่เห็นด้วยซ้ำนะครับแต่มันก็มีโอกาสที่จะโผล่มานะโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ถามว่าเรามุดตีเพื่ออะไร อ่าเพื่อที่จะมาอัพสกิลนี้นะครับผมสกิลนี้เนี่ยเมื่อเราอยู่สถานะ hiding จะทำให้เราเนี่ยเพิ่ม damage นะครับก็คือเพิ่ม damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ attack เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์โดยรวมแล้วเนี่ยจากที่ผมสังเกตนะมันจะเพิ่มมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สมมติคุณตีได้ตีได้หนึ่งล้านมันจะกลายเป็นล้านห้าอะไรประมาณนั้น นะเพราะงั้นเนี่ยการที่เรามุดแล้วไม่ออกมาเนี่ยมุดแล้วไม่โผล่มาเนี่ยจะทำให้สกิลเนี้ยเกิดผลเรื่อยๆ ถ้าเรามีดวงดีเนี่ยกดมุดครั้งหนึ่งเนี่ยแล้วเรายิงไปเรื่อยๆห้าครั้งแล้วไม่ไม่ไม่โผล่มาเลยเนี่ยก็จะ damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าครั้งเลย แต่มันก็จะมีโอกาสโผล่มานะเพราะเราโผล่มาแล้วก็มุดใหม่นะเพราะฉะนั้นสกิลอาชีพนี้ต้องเน้นมุดตีมุดตีมุดมุดสกิลนะครับผม และสกิลหนึ่งที่เป็น ข้อดีของมันอีกอีกสกิลเลยก็คือสกิล Mark of Death ของ Shadow Chaser ที่ปาร์ตี้ชอบนะครับผม ถ้าเต็มเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยล็อกเป้าหมายใส่ บอสหรือมอนได้ทำให้บอสเนี่ยโดนตีไกลแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ไม่ได้หมายถึงแค่ตัวเราคนเดียวนะ ไม่ว่าอาชีพอื่นที่เป็นสายตีไกลเป็นพวกหุ่นยนต์ หรือว่าจะเป็น สายธนูอะไรก็ตาม ranger อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะตีแรงขึ้นด้วย เพราะในการที่เราไปคอนเทนต์ต่างๆธนาทอสคอนเทนต์ยากๆ Oracle อะไรพวกนี้ ถ้าเราต้องการที่จะทำให้ตี้ตีแรงขึ้นถ้าในตี้มี Ranger เนี่ยก็สกิลนี้ทำให้ Ranger เขาตีแรงขึ้นได้ แล้วก็ตัวเราเองก็ตีแรงขึ้นได้นะครับแต่มีข้อเสียนิดนึงตรงที่ว่าสกิลนี้เนี่ยจะมี delay ค่อนข้างเยอะนะครับผมเพราะเนี่ยพอกดแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถ TS ไปได้ประมาณ สอง ทีเลยก็คือ สอง วิติด delay ไปเลย สอง วินะครับผมเพราะงั้นเราไม่ควรกดบ่อย กดครั้งเดียวแล้วก็ลูดยาวๆเลยนะครับผมก็คือจะมีดิอ่าไอตัว delay มันเยอะแต่ว่าระยะเวลาการใช้งานมันอยู่ถึง สามสิบ วินะว่ากดครั้งหนึ่งแล้วก็ยิงรัวๆยิงยาวๆนะครับผมอันสกิลนี้ช่วยทำให้เราตีแรงขึ้น และทั้งปาร์ตี้ตีแรงขึ้นก็ช่วยได้ดีนะครับในการเล็งเป้าในหนึ่งเป้าเลยนะตีบอสตีคนก็ว่าไปนะครับผมอ่ะต่อไปเราจะมาแนะนำการใช้สกิลของอาชีพนี้กัน อาชีพนี้ใช้เล่นไม่ยากนะครับผมเล่นง่ายนะหลักๆเลยก็คือสาย TS เนาะสาย TS เราก็ตีนะครับเราก็กดสกิล TS ใส่มอนนะอันนี้ก็ใส่เสาลองดูนะครับอ่าก็จะ TS ทีละประมาณนี้สี่แสนแปดประมาณนี้เป็นแบบไม่ชนะท่าไม่อะไรเนาะสี่แสนแปดอ่าถ้าอยากแรงขึ้นมีวิธี สอง อย่างนะครับสำหรับอาชีพนี้ก็คือสกิลของอตัวคลาสสี่นะครับหนึ่งก็คือสกิล Mark of Death นะครับแต่อันนี้ผมอัพมาแค่เลเวลสามนะเพราะว่าพอยังไม่พอนะครับถ้าอัพเต็มก็จะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะนะเราสามารถที่จะกด mark ใส่บอสหรือใส่คนใส่มอนอะไรก็ได้นะครับ กดปุ๊บอ่ามันจะมี mark แดงๆขึ้นบนหัวนะครับเราจะตีแรงขึ้นจากเมื่อกี้สี่แสนแปดใช่ไหมอ่าพอเรากดอีกทีนึงเนี่ยมันจะกลายเป็น ห้าแสนหนึ่ง เห็นไหมครับผมก็จะแรงขึ้นมา สามหมื่นนี่อัพแค่เลเวลสามเองนะอ่าอัพแค่เลเวลสามถ้าอัพเต็มก็น่าจะเพิ่มขึ้นมาแสนหนึ่งเลยประมาณนั้นนะครับผมแต่ว่าข้อเสียที่บอกสกิลนี้มันมี delay เยอะพอกดปุ๊บแล้วเนี่ยมันจะ TS ไม่ออกเลยใน สอง วินาทีนะครับ TS ไม่ได้นะมันติด delay นะเพราะงั้นเนี่ยสกิลนี้มันมีไว้เปิดนะสมมติเราเจอบอสอะไรเงี้ยเราอาจจะยิงทีนึงเพื่อเอา damage first ก่อนนะแล้วเราก็กดสกิล mark ไปทีนึงนะหลังจากนั้นเราก็ลูดยาวๆเลยลูดยาวๆเลยนะครับผมกับอีกวิธีหนึ่งในการเพิ่มเพิ่ม damage ก็คือสกิลนี้นะครับก็คือไอตัว passive ตัวนี้ที่ hiding แล้วตีแรงขึ้นนะครับผมก็ถ้าเราพอยังไม่เยอะเนี่ยแนะนำอัพแบบนี้ก่อนมันจะมีผลที่ดีกว่าอัพสกิลนี้ว่าสกิลนี้เพิ่ม damage ไม่เยอะแต่อันนี้เพิ่มเยอะมากอ่ะเดี๋ยวผมลองให้ดูสกิลนี้เนี่ยเพิ่ม damage เยอะเท่าไหร่นะดูกันนะว่า TS ปกติได้เท่าไหร่อ่ะได้ประมาณ ห้าแสนหนึ่ง นะครับแบบ mark อย่างเงี้ยนะ ห้าแสนหนึ่ง นะครับแต่ถ้าเรามุดตีอ่าเรามุดปุ๊บกลายเป็น เจ็ดแสนหนึ่ง เห็นไหมครับผมแรงขึ้นมา สองแสน แรงขึ้นมาประมาณเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเห็นไหมครับผมอ่าแต่ว่า hiding เนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะโผล่ออกมานะครับเราสามารถอย่างนี้ผมลอง hiding นะครับเราดูที่ว่าจะยิงได้กี่ทีนะครับหนึ่ง สอง สามอ่ะยังไม่โผล่สี่ ห้าอ่ะยังหก เจ็ดโอ้โหนี่ดวงดีมากแปด เก้า สิบยังไม่โผล่อีกสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามอ่ะสิบสามโผล่มาแล้วพอพอโผล่ปุ๊บ damage จะตกนะครับเพราะงั้นเราก็ hiding ใหม่อ่าข้อโชคดีที่ hiding มี delay ที่น้อยมากเรากดเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผม delay น้อยมันขัดจังหวะแค่นิดเดียวนะครับขัดจังหวะแค่นิดเดียวเพราะงั้นเนี่ยเราก็ hiding ตี hiding ตีไปเรื่อยจนกว่า hiding จะโผล่มาถ้าโผล่มาปุ๊บเราก็มุดใหม่อ่าวิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Shadow Chaser ง่ายมากก็คืออ่าทวนให้ใหม่ก็คือ mark mark เสร็จปุ๊บนะครับมุดตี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  พอโผล่มาอ่ายังไม่โผล่ยังไม่โผล่อันนี้เดี๋ยวทวนอีกทีนะครับ อันนี้คือดวงดีนะถ้าเราอัพอัพ skill นะ skill passive นั้นมาเต็มมันจะมีโอกาสที่จะโผล่ยากนะครับ โอกาสที่จะโผล่ยากเพราะว่าเนี่ยมันจะโผล่แค่โอกาสแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะโผล่นะครับ อ่าก็วิธีการ boost damage ก็มีแค่นี้นะเพิ่ม damage มาเยอะมากเพราะงั้นเนี่ยอันนี้ไม่ชนะธาตุนะเดี๋ยวชนะธาตุก็คือเพิ่ม damage ก็คือยิงเป็นล้านได้ไม่ยากเลยของผมก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับผม ต่อไปจะเป็นเรื่อง rune นะครับผม rune ของ Shadow Chaser เนี่ยหลักๆเลยอย่างแรกเลยคือเรากดมาที่ตัวเอ่อ Triangle Shot Empower นะครับผม อ่าอยู่อันนี้นะครับอ่าก็จะมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งจุดสามจุด อ่าสี่ห้า นะครับผมมีทั้งหมด ห้า จุดนะครับผมก็คือจะเพิ่ม damage มาได้อ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมอ่าก็แนะนำว่าถ้าเราจะอัพก่อนเนี่ยก็มาอัพอันนี้ก่อน สอง อันนี้มันใช้ point น้อยที่สุดและใกล้ที่สุดนะครับผมอ่าแล้วก็อีกอีกอันหนึ่งก็คือมากดเอาอันนี้นะครับมาเอาอันนี้นะครับอ่าแล้วพอจะเอาจะอีกอันหนึ่งก็มาเอาอันนี้นะมันใกล้สุดนะครับ แล้วที่เหลือสุดท้ายก็มาอัพอันนี้นะครับอ่าก็เรียงระดับประมาณนี้นะครับถ้าอัพได้หมดก็จะได้ทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม TS ได้เยอะเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราอัพหมดแล้วล่ะทำยังไงนะบางคนมี point contribute ที่ค่อนข้างเยอะใช่ไหมอ่าก็ตอนคลาสสี่เนี่ยมันจะมี skill เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือ skill Mark of Death นะเราก็จะมาอัพ Mark of Death อันนี้นะครับเอ้ยไม่ใช่อันนี้ <laughs> Mark of Death เหมือนกันแต่มี Mark of Death มี สอง อันนะ มี Nightmare นะครับกับไอตัวไอเมื่อกี้มันจะเป็นสาย พี วี พี นะครับ หลักๆเลยมาอัพอันนี้นะครับจริงๆ พี วี อี ก็ พี วี พี ก็ควรอัพอันนี้แหละครับเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ย mark แล้วตีแรงขึ้นนะครับผมมีทั้งหมดกี่จุด หนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่ ห้า ห้า จุด จะทำให้เราตีไกลแรงขึ้น สิบ เปอร์จากปกติมันได้แค่ ยี่สิบ ใช่ไหมแต่กลายเป็น สามสิบ แล้วอย่าลืมว่าอันนี้มันเพิ่ม สามสิบโดยที่ไม่ได้เพิ่มแค่ตัวเราเพิ่มไปทั้งตี้เลยนะเพราะงั้นเนี่ยอันนี้ก็เหมาะแก่การอัพถ้า contribute เหลือแล้วเนี่ยมีแต้ม contribute เหลือแล้วเนี่ยจากการอัพทีทั้งทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็เริ่มที่จะมาอัพตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะทำให้เราเป็นสายธนูที่เก่งขึ้นตีแรงขึ้นนะครับผมต่อไปเป็นของที่เราจะใส่กันนะครับผมอย่างแรกเลยคือสิ่งที่ต้องโฟกัสในการทำก่อนอย่างแรกเลยคือธนูนะครับผมธนูอย่างน้อยบวกสิบขึ้นไปนะครับผมบวกสิบแล้วทำสีม่วงมาให้ได้นะครับผมใช้งบไม่ค่อนข้างไม่ได้เยอะมากถ้าเราเติม Adventure Rock อยู่แล้วเนี่ยเราจะมีหินที่ทดแทนของได้หลาย ๆ อย่างอยู่แล้วนะครับผมตัว Adventure Rock เนี่ยมันจะมีแจกพวกหินพวกนี้นะครับหินพวกนี้หินใหญ่หินเล็กนะครับที่เราจะเอาไว้แทนของที่มันไม่สามารถซื้อได้ หรือบางทีเรางบเงินไม่พออะไรเงี้ยบางทีมันไม่มีในตลาดด้วยมันต้องดึงยะแข่งกันดึงอะไรมานั้นนะครับ แล้วก็จะได้ประหยัดด้วยนะครับผมก็จะทำได้ไม่ยากใช้งบไม่เยอะมากนะครับในการที่จะทำม่วงอ่าพอทำม่วงแล้วเนี่ยมันจะได้คุณสมบัติทั้งหมดนี้เลยได้ ignore def ได้ attack ได้เพิ่ม damage เยอะเลย TS ก็คือเพิ่มมาเยอะเพิ่มมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยธนูม่วงอันนี้นะครับ Rogue Master Bow นะครับส่วนการ์ดเนี่ยก็สำหรับอาวุธเนี่ยก็จะมีเลือกทั้งหมด สาม ใบนะครับผม ที่ผมใช้นะก็คือจะมีการ์ดวูคอลการ์ดวูคอลจริงๆแล้วอันนี้แพงไปหน่อย อันนี้ผมเปิดได้เองก็เลยใช้นะครับแต่ว่า การ์ดที่จะดีอีกการ์ดนึงเลยก็คือการ์ดนี้นะครับผมก็คือการ์ด ของการ์ดฟรีการ์ดฟรีของกิจกรรมนะครับผมก็จะเป็นการ์ดเพิ่มตีมอนแรงขึ้นทั้งบอสและมินิบอสแล้วก็มอนด้วยนะครับแรงขึ้นสิบเปอร์นะครับ อ่าแล้วก็จะมีอีกการ์ดหนึ่งก็ที่แบบออลาวอะไรก็จะเป็น Archer Skeleton นะครับผม Archer Skeleton ก็จะได้ตีไกลแรงขึ้นสิบเปอร์ง่ายๆนะครับผมอ่าก็ถ้า vocal ใครไม่มีเนี่ยก็ไปซื้อ Archer Skeleton จะดีกว่าแรงกว่าด้วยนะครับผม แต่ผมยังดึงสู้เขาไม่ได้ไอ Archer Skeleton นะก็เลยใช้นี้ไปก่อนนะครับแล้วก็การ์ดที่แรงสุดก็คือจะเป็นพวกการ์ดวัวเนาะการ์ดวัวแต่มันแพงไงสองใบใบสองใบก็ เกือบร้อยล้านอะไรเงี้ยเนาะก็งบไม่พอก็ใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับผมแต่ถ้าใครงบถึงก็ไปการ์ดวัวการ์ดขนาดไปเลยก็ได้นะครับส่วนอาวุธรองนะครับผมอาวุธรองก็ใส่เป็นนายไอตัวเขาเรียกอะไรเรียกว่าปลอกคอมิสเทสนะครับเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าปลอกคอมิสเทสนะอันนี้เป็นอาวุธรองนะครับ ใส่แบบไม่ต้องอัพขั้นอะไรก็ได้นะครับอัพขั้นได้แบบ บวกง่ายๆบวกห้าแค่พอละนะครับก็คือได้ตีไกลสิบห้าเปอร์นะครับเพราะว่าเราจะอัพเนี่ยเราต้องไปถึงขั้นสี่หรือขั้นสูงสุดเนี่ยเราถึงจะคุ้มนะครับจะได้ตีไกลเพิ่มขึ้นแต่ต้องบวกสิบนะต้องบวกสิบอ่าก็คือเพื่อว่าคนบวกสิบก่อนแล้วค่อยที่จะเริ่มทำขั้นนะมันจะได้สองจุดนี้ที่คุ้มนะครับผมถ้ายังบวกไม่ถึงสิบก็ยังไม่ต้องทำก็ได้นะครับผมอ่าส่วนการ์ดก็การ์ดกิจกรรมอะไรครับการ์ดกิจกรรมกิจกรรมก็เขามีแจกทำให้การ์ดตีบอสแรงขึ้นตีมอนแรงขึ้นส่วนใหญ่แล้วเรา ลงโดนลงดันเรามีปัญหากับบอสมากกว่าเนาะมอนมันไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่อยู่ละนะครับก็อันนี้ใส่เพื่อเอามาตีบอสตีมอนไอตีมินิบอสนะครับผมที่เหลือเนี่ยก็พื้นฐานเลยนะครับผมก็ใส่เป็น อของ Dungeon Rift ไปก่อนนะครับเพราะว่ามันยังไม่ค่อยคุ้มทำเท่าไหร่นะครับถ้ายังทำสองชิ้นนี้ไม่เสร็จนะครับก็คืออาวุธหลักกับอาวุธรองอย่าเพิ่งคิดทำตัว ไอ้พวกเสื้อผ้าต่างๆนะครับผมแต่ก็เดี๋ยวจะบอกให้นะครับว่า ถ้าเราทำเสร็จแล้วเนี่ย เราควรจะใส่อะไรบ้างนะครับอย่างเสื้อเนี่ยก็มีเสื้อลิฟอันนี้ใช่ไหมครับเสื้อลิฟอันนี้แล้วก็มีเสื้อตีไกลอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราต้องบวกสิบขึ้นไปมันถึงจะใช้คุ้มนะครับและอัพขั้นที่สุดนะครับอ่าแล้วก็ผ้าคลุมก็จะมีผ้าคลุมเจาะนะครับอาชีพนี้เน้นเจาะเป็นหลักยิ่งเจาะเยอะยิ่งแรงเนาะพอผ้าคลุมเจาะก็จะดีแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีไปกว่าผ้าคลุมลิฟอันนี้เท่าไหร่ต้องไปขั้นสูงๆจริงๆมันถึงจะคุ้มนะแล้วบวกเยอะๆนะครับส่วนรองเท้าก็รองเท้านี่น่าจะเป็นส่วนที่สำคัญน้อยที่สุดเพราะว่ารองเท้าลิฟเนี่ยค่อนข้างดีมากอยู่แล้วไอตัวรองเท้า rune boot ที่อีกอันหนึ่งที่ อ่าสำหรับคนที่ไม่อยากใส่อันเนี้ยนะอ่าที่แบบมีงบเยอะเนี่ยมันดีกว่ากันแค่นิดเดียวนะครับผมว่างั้นใส่ใส่อันนี้ไปก่อนก็ได้ ส่วนประดับเนี่ย ประดับเนี่ยถ้าเราผมไม่แน่ใจว่าถ้าเราเอาไปเทียบกับไอประดับตัวโกรฟอีกอันหนึ่งเนี่ยที่มันได้ตีไกลแรงขึ้นเนี่ยแล้วอัพสุดบวกสิบแล้วเนี่ยมันจะสู้อันนี้ได้ไหมผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมคิดว่าค่อนข้างสู้ยากเพราะว่าอันนี้มันได้เจาะเกราะอาชีพนี้มันมันมีผลเจาะเกราะมีผลเยอะนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยตัวรองเท้าแล้วก็ประดับสองข้างเนี่ยน่าจะเป็นส่วนสุดท้ายเลยที่จะทำนะครับผมถ้าเรียนของเรียนของสำคัญก็คืออาวุธอาวุธรองแล้วก็เสื้อนะครับผมที่เหลือนี่อ่าเป็น ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่เพราะมันมีผลน้อยมากนะครับผมส่วนการ์ดก็ใส่การ์ดกิจกรรมนั่นแหละนะครับรองเท้าไม่มีอะไรน่าใส่เท่าไหร่นะครับส่วนไอตัวการ์ดเนี่ยประดับมันจะมีแจกกิจกรรมแค่ใบเดียวเนาะอีกใบหนึ่งสำหรับงบน้อยเลยเนี่ยก็คือจะเป็นการ์ดทาโร่เพิ่ม attack สามสิบคล้ายๆการ์ดกิจกรรม การ์ดกิจกรรมบวกห้าสิบแต่นี้บวกสามสิบก็ง่ายๆประมาณนี้นะครับสำหรับที่จะเอามาใส่ สำหรับของสวมใส่ของอาชีพ Shadow Chaser นะครับผมส่วนอุปกรณ์ส่วนหัวเนี่ยก็ผมจะแนะนำส่วนที่ผมคิดว่าทุกคนหาได้ง่ายที่สุดละกันนะครับผมถ้าใครมีหาได้ดีกว่านี้ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ให้แต่ว่า ถ้าใครดึงได้มีเงินก็ดึงมานะครับแล้วละเลยตัวหมวกนะครับตัวนี้ทุกคนสามารถที่จะหาได้ด้วยการลง corridor ครบจบชั้น ยี่สิบกูจะได้เลยหมวกตัวนี้นะเพิ่ม damage สามเปอร์เซ็นต์เพิ่ม damage skill damage skill ถือว่าดีมากสำหรับอาชีพนี้นะครับเพราะว่ามันเป็น skill damage ที่เพิ่ม damage final damage นะครับอันนี้เพิ่ม damage ค่อนข้างเยอะเลย สามเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ใช้ตัว เค้กแลกมาอาทิตย์ไหนมีที่แลกก็แลกเอาก็ได้หรือว่าจะ craft เอาก็ได้มันก็มีใบ craft craft ได้นะก็จะได้ ignore def นะครับผมอ่าแล้วก็ตัวกระดูกนี้ก็เหมือนกันกระดูกนี้ก็เหมือนกันกระดูกนี้รู้สึกว่าจะใช้ใบ craft ที่อยู่ทางซ้ายกิฟนะครับที่ตัวไอตัวขายใบกิฟนะขายใช้เหรียญชมพูซื้อนะครับที่กิฟ จะได้ pen บวก สามเปอร์เซ็นต์ ก็ช่วยเจาะเกราะแรงขึ้นเพิ่มขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าแล้วก็ส่วนหลังส่วนหลังความจริงแล้วมีสาหลังที่ดีกว่านี้มันจะมีหลังเพิ่ม skill damage นะครับหลังนั้นดีกว่าแต่ว่าดึงยากมากดึงแบบมันดึงยากมากดึงแทบไม่ได้เลยผมก็เลยใช้อันนี้ทดแทนไปก่อนนะครับแต่ถ้าใครดึงได้ไอ้หลังหลังเพิ่ม skill damage เดี๋ยวผมจะใส่ภาพไปให้แล้วกันนะครับก็ไปดึงอันนั้นมาใช้จะแรงกว่าอันนี้เพราะว่าอย่างที่บอก skill damage มันเป็น final damage นะครับผม ส่วนหางนะครับส่วนหางยังไม่ค่อยมีอะไรที่ดีเท่าไหร่นะครับที่ดีสุดก็คงเป็นไอหางสีฟ้าๆที่มันก็ดีกว่าอันนี้ไม่ได้มากนะครับผมก็คือมันเพิ่ม damage นิดเดียวนะครับอ่าก็ถ้าใครดึงได้ก็ดึงแต่มันดึงยากคือประเด็นที่ไม่ไม่ไม่ใช้ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ได้ไม่ไม่มีตังค์ดึงแต่ว่ามันดึงยากเพราะว่ามันแย่งกันดึงเยอะมากแต่ว่ามีสองอันดึงกันเป็นร้อยอะไรเงี้ยนะครับก็ดึงยากก็เลยใช้นี่ไปก่อนใช้เพื่อหา op ใส่ไปเฉยงั้นแหละนะครับก็ใส่ง่ายๆไปก่อนนะครับสำหรับประเภทหางตรงนี้ ก็เนี่ยส่วนหัวก็มีอยู่ประมาณนี้ที่ผมแนะนำที่หาง่ายๆนะครับแล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับผมสำหรับยาที่เราจะกินนะครับผมที่เรายากินอาหารที่เรากินยาแน่ๆยาเพิ่มตีไก่นี่รู้อยู่แล้วเนาะอ่าส่วนอาหารเนี่ย เป็นอ่า ข้อสงสัยกันมากว่าจะ กดอะไรดีนะครับผม ให้รู้ไว้ว่าไปตีมอนตีบอสตีอะไรก็ตามเนี่ยลงโดนลงดานอะไรก็ตามเนี่ย กินไปเลยเจาะเกาะนะครับกินเจาะเกาะไปเลยหกอันนะครับผมแรงสุดแล้วผมลองแล้วผมลองเอาไอไอ อาหารตีบอสเนี่ยเทียบกับอาหารเจาะเกาะแล้วอาหารตีบอสเนี่ยแพ้อาหารเจาะเกาะอาหารเจาะเกาะแรงกว่านะครับผมแต่ถ้า พี วี พี เนี่ยก็กินอาหาร พี วี พี นะอาหาร พี วี พี ก็จะมีอาหาร พี วี พี ของมันอยู่นะครับผม อ่าอยู่ไหนเนี่ยอันนี้อันนี้ผมผมของผมไม่มีนะของผมเดี๋ยวต้องไปต้องไปแลกใหม่แต่มันจะมีอาหาร พี พี อันหนึ่งนะครับที่ ช่วยทำให้ตีผู้เล่นแรงขึ้นนะครับผมเพราะว่าผู้เล่นน่ะดี def ไม่ได้เยอะมากนะครับก็กินเพิ่ม damage ผู้เล่นดีกว่านะครับก็มีให้เลือกสอง สองอาหารมีให้เลือกแบบสอง สองแบบนี้นะครับให้เราเลือกในการที่จะกินอาหารนะครับผมส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับผมสัตว์เลี้ยงมีให้เลือกสองแบบนะครับผมถ้าเราไป solo boss ต่างๆเนี่ยเราต้องการที่จะมีอ่า provoke ใช่ไหมครับอ่าตัว Orc Warrior เนี่ยจะช่วยทำให้เราเนี่ยได้ provoke ไปตี mini boss ตีบอสอะไรพวกนี้มันชอบ teleport ดีอย่างนี้นะก็ให้ให้มันไปให้มันไปอ่า แก้ teleport ในจังหวะแรกเราจะได้ยิงได้สบายๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวที่ช่วยทำให้เราล่าบอสได้ดีขึ้น แต่ถ้าเราลงดันต่างๆนะครับลงดันต่างๆก็ สัตว์เลี้ยงที่เพิ่ม damage จะดีกว่าเพราะว่า provoke มันไม่มีความจำเป็นให้ตัวแทงก็ provoke ดีกว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เราก็เลือกที่จะใช้เป็นหมานะครับตอนนี้มันมีหมาพิเศษอันนี้เนาะอ่าเป็นหมาคล้ายๆกันนะครับอย่างว่าหมาปกติก็หมาอันนี้ หมาตัวนี้จะได้เจาะเกราะ นะครับ จะได้เจาะเกราะเพิ่มขึ้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าอัพเต็มอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่าแต่ว่าตอนนี้มันมีตัวสัตว์เลี้ยงของกิจกรรมวันพันแมนนะนะก็จะดีกว่าถ้าอัพเต็มก็ถ้าเลเวลสูงก็น่าจะดีกว่าแหละขนาดแค่เลเวลหนึ่งเนี่ย ตัว skill เนี่ย ยังได้ Ignore Def เกือบเท่ากันแล้วนะครับและแถมยังมีได้ pen ด้วยนะครับได้ pen ด้วยก็กลายเป็นว่าเหมือนจะดีกว่าหมาเมื่อกี้นะครับผมนะถ้าทำตัวนี้ได้ก็ใช้ตัวนี้นะแต่ถ้าใครยังไม่มีตัวนี้หรือว่าใครที่เลือกกิจกรรมนี้ไปแล้วก็ใช้หมาเมื่อกี้หมา Desert Wolf นะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงก็ประมาณนี้นะมีให้เลือกสามตัวประมาณนี้ครับโอเคก็จบแล้วนะครับสำหรับ Guide Shadow Chaser ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังขึ้นคลาสสี่ Shadow Chaser นะครับผมถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนี้ต่อไปแล้วก็ใครอยากคิดจะเติมเงินก็อย่าลืมเติมร้าน Richman Shop เติมถูกเติมไวเติมสะดวกด้วยนะครับใช้แค่ ยู ไอ ดี นะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ